ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดเมืองทอง1ย่านถนนแจ้งวัฒนะกับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำไปกับโกกิ คณะกรรมการของเราทั้ง 3 ท่านคุณกวิน จงเลิศเจษฎาวงศ์เชฟนานา จงเลิศเจษฎาวงศ์เชฟประจวบนิรังสรรค์ เลือกครับ ไก่เคจุนไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ spicy ไก่มาล่า ไก่ทอดหน้าโรงเรียน Let's go
และผู้เข้าแข่งขันคนที่ 4 คุณชญานิศได้รับโจทย์เป็นไก่เคจุน พอได้รับโจทย์ปุ๊บก็มุ่งหน้าไปซื้อวัตถุดิบในตลาดเมืองทอง1ทันทีล่ะครับ
มาซื้อปีกไก่ไปทอดได้ไก่เคจุนค่ะ มีแค่ไก่ค่ะกับแป้งโกกิได้วัตถุดิบแล้ว
หลังจากที่ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปหยิบแป้งสำเร็จรูปสำหรับทำไก่เคจุนตราโกกิ มาเป็นวัตถุดิบหลักของเมนูนี้ล่ะครับเริ่มจากการเทแป้งใส่ภาชนะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเตรียมไว้ จากนั้นก็เอาปีกไก่ลงไปคลุกกับแป้งแห้งแบบทั่วทั้งชิ้น แล้วก็เอามาจุ่มกับน้ำเปล่า แล้วก็นำตัวไก่ไปคลุกกับแป้งแห้งอีกครั้ง โดยที่คุณชญานิศทำแบบนี้อยู่ 2-3 รอบ ก่อนนำไก่ไปทอดนะครับ หลังจากที่ทอดไก่เคจุนเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณชญานิศก็จัดจานเตรียมเสิร์ฟ โดยเสิร์ฟคู่กับเลมอนผ่าเป็นแว่น พร้อมกับน้ำจิ้มไก่รสเด็ด และตอนนี้เมนูไก่เคจุนของคุณชญานิศก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วล่ะครับ
ไก่เคจุน
เป็นครั้งแรกที่ได้ทำนะคะ แต่หน้าตาสู้ได้นะคะ
โอ้โห เดี๋ยวให้คณะกรรมการตัดสินเลยครับมาครับ
เผ็ดแล้วหอมนะฮะและส่วนที่ทอดเนี่ยก็คือสุกจนกระดูกไก่นี่ร่อนออกมาเลย
ครับ
กรอบกรวบเลยอะรสชาติมันครบรสมาก แล้วหอม
การทอดของเขาถูกต้องการหมักมันใช่เลย แล้วออกมาเป็นแบบนี้ประทับใจมาก
คุณชยานิกับไก่เคจุน
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะทราบกันแล้วว่าเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด และคว้าเงินรางวัลไปได้ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ